ครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับก็มางานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับครับ ก็ดีใจมากประทับใจที่สุดเลยนะฮะที่ได้มาวันนี้เป็นงาน
ครับผม
Grand Opening ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เยี่ยมมากๆนะครับ
ครับ
วันนี้ก็พี่ใหญ่ก็ได้ ความประทับใจซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนว่าบริษัทจะมอบโล่ตรงนี้ให้นะฮะ
ครับผม
ก็เป็นจุดหนึ่งที่เกิดจากสิ่งที่เราได้ทำนะครับ
ครับผม
คนอื่นเขาเห็นตัวเราก็เห็นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ด้วยเงิน แต่ความภูมิใจของเราเนี่ย มันมากับเงินด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ใหญ่คิดว่าโอกาสทางธุรกิจที่เราทำวันนี้ฮะเป็นจุดหนึ่งที่พี่ใหญ่ได้มอบโอกาสให้กับคนอื่นด้วย
ครับผม
แล้วก็โอกาสของคนอื่นก็จะตอบแทนตัวเขาและก็ตอบแทนมายังตัวพี่ใหญ่ด้วย
ครับ
พี่ใหญ่เลยมองว่าธุรกิจวันนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่สวยงามแล้วก็บริสุทธิ์ใจจริงๆ
ครับ
นะฮะที่เรามาเจอกับเคเน็ตนะครับก็เหมือนเราปลูกต้นไม้นะครับถ้าเราปลูกต้นไม้เราถือว่าเราเนี่ยเป็นต้นไม้ต้นแรก
ครับ
ที่เราปลูกแล้วก็เราสร้างตัวเราให้แข็งแรงเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยแตกสาขากิ่งใบออกไปก็คือเราก็ไปให้โอกาสกับคนอื่น สักวันหนึ่งเนี่ยก็จะออกดอกออกผลซึ่งดอกผลนั้นมันก็จะแข็งแรงเหมือนกับที่เราสร้างตัวเราให้แข็งแรงขึ้น
ครับ
นะฮะพี่ใหญ่มองว่าเคเน็ตก็เหมือนตัวพี่ใหญ่ที่สร้างต้นไม้เปรียบเสมือนต้นไม้ที่แข็งแรงโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยผลนั้นก็จะได้มานะครับก็จะเป็นผลที่ทางบวกมากที่สุด
แล้ว ความคาดหวังกับเคเนตนะครับ ในเป้าหมายของตัวพี่เองอะ
เป้าหมายพี่ใหญ่ก็น่าจะเงิน หลักล้านนะคิดว่าหลักล้านพี่ใหญ่ตั้งไว้ว่า
อ๋อ
เงินหลักล้านเนี่ยต้องได้กับพี่ใหญ่
ก็คือไม่ได้หวังแบบรวดเร็วแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่ายังไงเงินหลักล้านต้องหาได้ในระบบของเคเน็ตซึ่งมันทำได้เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำงาน8ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเรามีองค์กรมากขึ้นแล้วก็มีผู้นำที่ดีมากขึ้นนะฮะตรงนั้นแหละฮะจะเป็นโอกาสที่บวกแล้วก็มันคาดหวังตามที่เราต้องการเนี่ยอาจจะมากกว่าที่เราคิดก็ได้
ก็คือ อ๋อ ครับผม
นะครับ8ชั่วโมงถ้าเรามีแสนคนก็800,000ชั่วโมงต่อวันก็คิดดูว่าถ้าเราทำงานแบบนี้ได้เนี่ย ผมคิดว่ามันมากกว่าล้านอยู่แล้ว นะครับครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับโชคดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
แอดกับพี่ซานะครับ ครับผม ครับผมก็ถามจากพี่แอดก่อนเลยครับว่ารู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างครับ
รู้สึกประทับใจมากนะครับ รู้สึกว่างานเนี่ยจัดอย่างเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นมากนะครับ รวมทั้งได้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการ สร้างโอกาสทางธุรกิจ จากสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นฐานที่เราต้องใช้อยู่แล้วจริงๆเนี่ยครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเม็ดเงินของเราที่จะเสียไปในแต่ละเดือนเนี่ยกลับเข้ามาเป็นรายรับ แล้วก็สามารถบอก สิ่งดีๆเนี้ยกับเพื่อนๆของเรานะครับพี่ๆน้องๆของเราแล้วก็ทุกท่านที่ได้สนใจเนี่ยเพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปว่าธุรกิจดีๆอย่างนี้ก็ยังคงมีอยู่ในโลกซึ่งเป็นธุรกิจสีขาวซึ่งเป็นธุรกิจสีขาว 100% รู้สึกมีความประทับใจแล้วก็คิดว่าจะอยู่ตรงนี้ต่อไปตราบเท่าที่ธุรกิจสีขาวนี้ยังคงดำเนินอยู่ครับ
ครับผมขอบคุณครับแล้วพี่ซาครับ
ครับผมก็คือวันนี้ครับก็อยากก็ที่มานี่ก็คือหมายความว่าเราต้อง ตอกย้ำความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเพราะว่าที่ธุรกิจณปัจจุบันนี้เครือข่ายที่สัมผัสมาส่วนใหญ่นะครับ คือที่ผมพามาประมาณสัก หลายปีแล้วครับคือไม่เคยเจอธุรกิจลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า เป็น มันไม่มีความเสี่ยงเลยอะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าธุรกิจนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายๆแค่ใช้สินค้าเท่านั้น
คือแค่ใช้สินค้าแล้วเราก็ได้โบนัสขึ้นมา
ใช้สินค้าเท่านั้นแล้ว คุณบอกต่อมันก็มีเงินปันผลกลับขึ้นมาแบบง่ายๆซึ่ง
ครับผม
คือถ้าเป็นธุรกิจทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็คือมันอาจจะมีสินค้าพวกอาจจะเป็นพวกอาหารเสริมเป็นตัวนำอะไรเนี่ยหรืออาจจะมีเป็นสินค้าเป็นแบบลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
เป็นสินค้าปกติที่เราไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
แต่ว่ามันจะ อาจจะเน้นตรง ลงทุนเปิดตำแหน่งลักษณะแบบนี้
อ๋อ ครับ
เกิดขึ้น ก็ยังไม่คิดตอนแรกไปเตินตอนแรกก็คือไม่คิดว่า ธุรกิจลักษณะแบบนี้ มันจะมีในเมืองไทยด้วย
ครับผม
ก็คือไปเลยมาศึกษาแล้วก็มาลองใช้สินค้าแล้วก็บอกว่า คือธุรกิจเนี่ยผมว่า คือทุกๆคนบนโลกใบนี้สามารถทำธุรกิจนี้ได้ เพียงแค่ คุณยังแปรงสีฟันอยู่ ใช้ผงซักฟอกอยู่ยังสระผมอยู่เนี่ย มันก็สามารถสร้างรายได้ให้ทุกคนที่ณตอนนี้คือ ถ้าที่ไม่มีงานทำใช่ไหมครับแล้วก็ มันก็สามารถสร้างรายได้แบบง่ายๆไม่ว่าคนทุกชนชั้นสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนครับ
ครับครับมาที่แอทีนะครับแล้วจุดมุ่งหวังจาก KNET อะครับคืออะไรครับ
มุ่งหวังว่าจะมีสินค้าดีๆไว้ใช้ตราบที่เท่าที่เรายังบริโภคสินค้าแล้วก็สินค้านั้นเป็นสินค้าที่เรารู้สึกว่าเราก็ยังคงประทับใจในทุกครั้งที่เราได้ใช้เพราะว่าของเขาดีจริงๆนะครับ KNET เทคโนโลยีต้องได้ลองมาใช้ดูถ้าใครไม่ได้ลองใช้เนี่ยก็อยากจะให้ได้ลองมาสมัครเป็นผู้บริโภคและได้ลองมาใช้สินค้าของทางบริษัทของเราดูนะครับเพราะว่าบริษัทของเราเนี่ยเขามีการวิจัยอย่างต่อเนื่องสินค้าที่ได้ออกมาเนี่ยจึงเป็นทุกตัวเนี่ยจึงเป็นนวัตกรรมนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่จะมุ่งหวังจริงๆเลยคืออิสรภาพทางการเงินตรงนี้สร้างได้จริงๆบนพื้นฐานจาก ไม่มีผู้สูญเสียอยู่ภายใต้องค์กรและบุคคลที่เข้ามาเป็นผู้บริโภคเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปสร้างเม็ดเงิน ต่อไปได้ด้วยแล้วก็อิสรภาพนั้นก็เกิดจากการบริโภคจริงใช้สินค้าจริงไม่มีการกักตุนสินค้าไว้ที่บ้านนะครับผม
ครับแล้วพี่สาครับจุดมุ่งหวังที่ได้จาก KNET นะครับ
คือตอนนี้หมายความว่าคือพอเรามาเข้ามาศึกษาธุรกิจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือพยายามจะแบ่งปันในเรื่องราวของธุรกิจเครดิต ออกไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าอย่างน้อยๆคนปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับแล้วเศรษฐกิจแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ก็มองหา รายได้เสริมเข้ามาตรงนี้ผมอยากจะแบ่งปัน ทุกๆคน คือถ้ามีโอกาสได้คุย ผมก็พยายามจะแบบว่า คือจะปันพูดเรื่องเคเน็ต หรือวิธีการสร้างรายได้แบบง่ายๆ โดยใช้ ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่กับบ้านเนี้ย โดยสามารถเขาก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย แค่นี้ครับผมก็คืออยากให้ทุกคน อย่างนั้นคือเข้ามาแค่รู้จักเคเน็ต คุณก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากเลยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ